ไปครับไปแล้ว นี่
ที่นี่เลย
จะได้ใช่ใช่ยังจะไม่ใช่ ผมจะสร้างงานคนไหนเนี่ย
เอาครับมาเบิ่งแหห้าว นี่คือลุงหวนลานวิว
มันอยู่เราคนไหนมาเบิกดากไอ้นี่
วันนี้บ่ได้เบิ่งดาก เบิ่งเบิ่งดิแหเบิ่งแห
มันอยู่ได้ไงมันอยู่ได้เบิกดาก
นี่คืออาการของการซ้อมนะครับซ้อมก่อนสิวาน แหห้าวแหจักศอกลุง
สิบ
สิบ
เอ็ดศอก
สิบเอ็ดศอกนะครับ
มันสิบสองศอกละตัดออกศอกนึง
ที่จริงมันมีสิบสองตัดออกสองหนึ่งเหลือสิบเอ็ด แหห้าวแหทีนะครับพี่น้องแหที
ไปเด้อมึงจะเฝ้าอะไรเด้อพุทธวันฟ้านี่มันจะมันจะไปพุ่นแหนั่น
เอา
มันจะคลองกัน
เอาเบิ้งดอกนี่ของลุงหัวลานวิวครับ ที่เด็ดที่เด็ด แหห้าว สิบเอ็ดศอก
เลี้ยงลูกมันก็ เจ็ดโลแปดโลแล้วนี่
แต่ลูกแหก็ประมาณแปดโล
มีสนามมาได้ครับ
มันลงเรือครับไป
น้องเดือน
พุทชุ่มไกเติบเลย
ไฟหน่อยไฟใหญ่
เห็นเขาไล่สดอยู่
หมูไฟใหญ่ครับ เอามาลุ้นครับมาลุ้นนะครับ
โชคดีโชคมา
โชคดีโชคหมาน หนึ่งสองสามปล่อยครับ
เบาดีเบาดี
ปล่อยคือบอกไฟเลยเนาะ <laughs> เอานี่คือแหสิบเอ็ดศอกนะครับเนื่องจากว่าตัดออกสองหนึ่งจริงๆมันสิบสองนั่นแหละ <laughs>
เอาดี
ปล่อยครับไปแล้ว นี่
ที่นี่เลย
เอ้ย มันบ่มีพละกำลังขอมือเนี่ยจังน้อยนี่ข้าวว่าขึ้นครับมันสูงแล้วก็น้ำไหล
ขาดขาดแค่ตัวนี้
เอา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 
บ่เหลือ
นี่คือเขื่อนราษีไศลนะครับ
น้ำมันแห้งครับ
เจ้าสีของของเราเอา เอา แห่ห้าวนะครับ แห่ห้าวลุงหวนลานวิว ลุงหวนลานวิว ห้าวขึ้นมาแล้วห้าวขึ้นมาแล้ว
โอ้ยน้ำ
ถือว่า
น้ำมันแห้ง
ถือว่า
น้ำมันแห้งถึงก็ว่า
อ๋อคนลุ้นกันว่าจะได้จากโต๊ะครับ
น้ำมันเกินอัตรา
น้ำมันไหลแห้งเนาะ ต้องเปิดสามบ้านนะครับสองบ้านฟูกันเลยล่ะครับบ้านดู อ่ะมาลุ้นเบิ่งว่าจะได้จากโต๊ะครับดอกนี่ครับ
โอ้ขาดเบิดล่ะ
โอ้ยถืออย่างนั้นน่ะคุณ กอกอกอแหกอ นี่คือฉายาลุงหัวลานวิวครับ เอ้ยผู้ใดก็หูจักกันดีครับ นี่คือ เขื่อนราศี
ครับตัวนี้
ไปอยู่ ใส่ตัวหนึ่งออดปอดนะครับ ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง โอ้ย ไหนตัวหนึ่งไหนตัวหนึ่งมันบ่หมานมัน
อ่ามันแห้ง
น้ำมันไหลแห้งโพด ขอบคุณลุงหวนนะครับที่ วานให้เบิ้ง นี่คือแหสิบเอ็ดศอกนะครับตัดออกศอกหนึ่ง ใส่สองโต้อยู่หรอกสามโต้อยู่ บาทสามบาทสามนะครับแหที สามสี่โต้ฮะก็ถือว่าบ่เสียแห้ง ได้ปลาขึ้นมาอยู่ นี่คือเซียนแบบสุดยอดของเครือราศีเลยล่ะนะครับ
เมื่อสิบได้บอก
โว้ยสุดยอดเลยเลยนี่ลุงหวนลานวิวยังวะ
เทียนบ่หัวแหลกน้ำกิน เทียนเทียนเขาบ่หัวแหลกน้ำกินเลย
พี่กายผมได้ปลาใหญ่ตัวใหญ่กว่าหมูร้อยสองกิโล
สถิติเลย นี่
ร้อยสอง
แหนี่บ่ครับลุง
บอบอบอเบ็ด
เบ็ด โอ้นี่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 คือเบ็ด
บึกใหญ่
เบ็ดที่เคยได้ปลาโลจดเท่าไรโลครับลุง
ร้อยสองโล
ร้อยสองกิโลครับนี่คือเบ็ดหลังนี้ละ นี่เบ็ดหลังนี้นะครับ โมธรรมดานะครับ
นี่ล่ะก็ซื้อก้อนหมูในเมืองราศีนี่
อ๋อ
ก้อนบ่มีแต่ก้อนบ่ใส่สิบสองศอกเลยครับ บ่ใส่สิบสองฟุต
เบ็ดนี่
เออนี่ไฟใส่ก้อนหมู
นี่คือตำนานเลยล่ะว่าพูดถึงว่าเนาะคนแรกของของเครือราศี
ครับ
ที่ใส่เบ็ดยาวสิบสองฟุตแล้วก็ได้ปลาร้อยสองโล
สิบสองฟุต ร้อยสองโลปีกาย บึกเออบึกใหญ่
แต่มือนี้ใส่แหแหที่
ไอ้แค่ที
สิบเอ็ดศอกที่จริงว่าสิบสองตัดออกศอกหนึ่ง
ครับ
ไปยังไม่ก็ตัด
อ่า มันยาว
เงา ตัดจอมันเด้บ่ให้จังสั้นจะได้บ่
โอ้ยแต่ปตัดมันจะบ่ได้มาสองร้อยโลอ่ะ
ตัดจอ
ดอกนี้ได้ได้ว่าสามสี่โลครับนะ
โอ้ยมันบ่ถือเพื่อก็จะใช้ซื้อหรอครับ
เพราะว่าอยาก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 ทายก็เลยให้ลุงละวานให้เบิ้งเออแต่ว่าสุดยอดของฝีมือล่ะในการ
ยามมันถึกๆนั่น
หาปลาของเครือราศีนี่
มันก็ยามนั้นมันก็ได้เงินอยู่แล้วครับมือละสองพันสองพันกว่า
นี่นี่คือรายได้
ครับ
ยามปลามันไหล
ยามปลามันไหล
ปลามันสูง
ยามนี่จะไปว่ามันเถอะพอได้กินก็เอา
อ่า มันแล้วแต่ช่วงมันเอาลุงเนาะ
ครับแล้วแต่ช่วง ช่วงนี้มันช่วงปลาเขาเนาะ
แต่ว่าคันเอฟ ซี เขาอยากได้ปลาได้ปูได้ปลากับมานี่ได้
มาได้ครับ
มาได้ครับมาหาลุงหวนอยู่นี่ละ
มาสร้างได้แม่นบ่สร้างได้
นะครับ เขื่อนราศี
มามาครับจะได้แหก็มาเอาอยู่นี่ครับ
ได้เลยครับอุปกรณ์หาหาอยู่หากิน
นี่ครับมีขายเฮ็ดขายอยู่ต่างหาก
ได้หมดนะครับ
หาเห็ดอีกตั้งหาก
ปลานะครับ
น้ำแห้ง
อ้าว สบายซ่าเป็นบ่นี่โอ้ยมาอย่างนี่
แม่นค่ะ มาหาถ่ายคลิปเนี่ยแหละค่ะฝากส่องเลยด้วยค่ะแต่ว่าโทรศัพท์มาเป็นใจเหลือเกิน
โอ้ย ยังไงกับฝากเนี่ย
ฝากเนี่ยค่ะ
สไปซ่าขายแนวคือเขานะ
Channel แมน
ว่าแต่มาอันขายปูขายปลา
บอค่ะมาหานี่ล่ะถ่ายคลิปแต่ว่าโทรศัพท์มาเป็นใจวันนี้
โอ้
ปลาหาเห็ด เห็ดปลาเบิ่งหัน
โอ้
เดี๋ยวไปหาออกโทรศัพท์ใหม่ก่อน
ย
ผ่าน
บ่ผ่าน
เอาละครับนี่คือบรรยากาศเด้อนะครับบรรยากาศของเขื่อนราษีไศลนะครับฟังนี่จะเป็น เบ็ดกระสือเอาของกันแล้วไดบัด
จะซื้อหากินพร้อมกันครับ
กระสือออกหากินพร้อมกันยุงซ้ำ มาแล้วบอกมัน
แมนบ่
วันเสาร์อาทิตย์ออกล่า
แมนแมน
นี่คือเซียนเฮไอเซียนเบ็ดเซียนเบ็ดมันมันนะนี่
มันหมานนะ
นะครับนี่คือเขื่อนราษีมันนี่เปิดประตูน้ำสามบ้านนะครับ มันนี่วันที่สิบแปด สิบแปดสิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อนะครับ หาเมืองบรรยากาศนะครับ
ผมว่าจะการเบ็ดมุงกัน
นี่ครับกระสือครับออกหากินพร้อมกัน
กระสือยุงกันเห็นบ่นี่ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่คือกระสือยุงกัน
มา
กระสือของ มันหากินพร้อมกัน
ได้เลยระยะบอกหากินพร้อมกันครับ
ปลดบ่ยากดอกคนเคยปลด ปลดเห็นว่าหุ่นมันบ่ยุ่มมันย่อยหุ่นพวกนี้เลย
หาหลัง
เออ
หาหลังอยู่นี่ล่ะ
กระสือยุงกระสือยุง กระสือห้องกัน กระสือยุงกันกระสือยุงกัน เอาละครับสำหรับ เอฟ ซี เขานะครับอยากได้ปูได้ปลานะครับมาเลยนะครับเขื่อนราษีไศลนะครับ ปลามีหลากหลายนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาต ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคอยพบกันใหม่นะครับมันๆนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ